สวัสดีครับชาวเน็ตครับ วันนี้ช่างอ้อนมีแขกผู้มีเกียรติมาตัดทรง เขาเรียกว่าลองเอ่อรากไทร เปิดข้างรากไทรครับ ปึ๊บ ทรงเปิดข้างรากไทร นะครับ นี่ เปิดข้างรากไทร ปึ๊บ ปึ๊บ พูดด้วยครับ ผมมาจากไหนครับ
มาจาก พิมายครับ
มาจากพิมายมาตัดผมเปิดข้างรากไทรเปิดข้างในหรือเปิดข้างนอกครับ
ข้างนอกครับ
เปิดข้างนอกรากไทรคืออย่างนี้ อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับ หน้าตาอย่างนี้หล่อมากเลย ไม่เคยมีแฟนมาก่อน แล้วก็แฟนที่มีก็ทิ้งไปเมื่อวานนี่เองครับ ถ้าใครสนใจก็บอกมาเลยครับ นี่คือรากไทรครับเนี่ย เขาจะมาตัดทรงเปิดข้างนะครับเนี่ยผมจะเปิดให้ดูฝั่งนี้ก่อน ครับ วิธีเปิดข้างรากไทรผมก็ถือหวีมาหนึ่งตัว อย่างนี้แหละครับเนี่ย แล้วก็สวมฟันเบอร์สาม นี่ครับฟันเบอร์สาม แล้วผมก็ตัดให้ดูเลยนะครับ ดูด้านข้างก่อน อย่างนี้เลยครับเปิดข้างรากไทรด้านบนเหมือนเดิม ด้านหลังเป็นรากไทร คือ สวมเบอร์สามให้แน่น เบอร์สามนี่หมายความว่าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับไม่ใช่เบอร์สามนั่งอยู่ตู้กระจกอันนั้นมันผิดแล้วครับไม่เอา อันนี้เอาเบอร์สามฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ช่างอ้อนเป็นคนดีมาก
เอา
ครับขอบคุณครับ
ให้ไปซื้ออะไรต่อ
ยังเดี๋ยวกำลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวสักครู่นั่งรอก่อนนะครับ
ครับครับ
กำลังถ่ายทำอยู่มันจะกินเวลาเขา
ลงยูทูบนี่
ครับ เปิดข้างรากไทรอย่างนี้แหละครับ จอนนี่จะเอาไว้หรือจะเอาขาวนวล
เอา ขาว
เอาขาวใช่ไหม อ่านั่นแหละ ผมจะทำให้อย่างนี้เลยครับปึ๊บ อันนี้ฝั่งขวา ปึ๊บ กองเชียร์มาด้วยกองเชียร์ชื่ออะไรนะ กองเชียร์เป็นคนสนับสนุนให้ลง YouTube นะฮะ ใช่ไหม ชื่ออะไรกองเชียร์
ชื่อแพรครับ
ชื่อเพลเนาะ แล้วก็เพลนี่แฟนก็ไม่เคยมีเหมือนกันเนาะ ถ้าใครติดต่อบอกเบอร์โทรเข้าไปเขาจะได้โทรมา บอกไปเฟซชื่อเฟซอะไร
สีแพรกอกน้อยครับ
สีแพรเขาน้อยเนาะ
กอกน้อยครับ
สีแพรกรอกน้อยเบอร์โทร
ไม่มีครับ
ไม่มีเราก็จะติดต่อได้ไงล่ะ
อ๋อเล่นแค่เฟซครับ
อ๋อเล่นแต่แค่เฟซสีแพรกรอกน้อยนะครับเชิญติดต่อได้เลยนะครับ ยองยองเล้ายองยองเล่าฮาลีกะโตเซมาโกเตะเซมเซมช่างมึงตายแน่นี่ครับทรงช่างอ้อนติดอันดับของช่างตัดผมดงใหญ่ เอาอีกเพลงหนึ่งแถมให้ก็ได้นะครับ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ทำไมนะจึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกนะผมมันคนบ้านนอกนะผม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 ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมเขานะมันสาวไฮโซนะผมเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนากีกะทามาลงบ้านทรงมาแงนเอ้าเจนเล่นเจนพินแคนบ้านนา พระราพระเจ้านะคลุกเคล้าโคลนตมผมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ ครับ นี่แหละครับเพลงของช่างอ้อนครับ ดังมากเลยครับดูฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้ เปิดข้างฝั่งซ้าย ช่างอ้อนก็ตัดไปร้องเพลงไปแหละครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก สังคมทุกวันนี้ คือสังคมแห่งความสนุกเพลิดเพลิน คนมาตัดก็หล่อบอกเบอร์โทรเขาด้วยเขาจะติดต่อว่าไงดี เอาสาวๆมากนะสาวๆบ้านตะออนอ่ะติดต่อเยอะเลยพอบอกเบอร์โทรเขาโทรไปหาปุ๊บเลยแหละ บอกเขาไป
เล่นแต่ไอจีครับ
ฮะ
เล่นแต่ไอจี
เล่นแต่ไอจีเบอร์โทรไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ชื่อในไอจีชื่อว่าไงนะ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้โอ้ตายกูที่นี่มันจะเล่นยังไงล่ะเว้ย จะโพสไปว่ายังไงดี โพสว่าไอจีตัดผมเปิดข้างเหน็บในเนาะเปิดข้างลากไซเออเล่นไอจี
ครับ
พิมพ์คำว่าเปิดข้างหลังรากไซเห็นเลยในไอจี ชื่ออะไรเดี๋ยวไปตามหาเอาเนาะ
ครับ
ครับผมชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าอจุดอ้อนกันงาช่างหล่อใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าทุลักทุเลบาร์เบอร์ใน YouTube ถ้า เรียวก็กันงาช่างหล่อ ถ้าเป็น story ก็ช่างอ้อนบาร์เบอร์ ให้พิมพ์ไปเลยครับมีทุกรูปแบบ อายุเป็นเพียงตัวเลข อายุไม่เกี่ยว โฆษณาไม่มี แต่เล่นสนุกเพลิดเพลิน กดไลค์กดแชร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับ นี่ดูวิธีตัดผมนี่ครับแล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บข้างอีกหน่อยนึง อย่างนี้ เบอร์หนึ่งเก็บอย่างนี้ แล้วมันก็จะนวลกลมกลืนพอดี นี่เราก็มาดูรากไซมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ดูฝั่งขวาก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันครับเนี่ย เบอร์หนึ่งเก็บอย่างนี้ ผมชอบตรงที่คนมาตัดผมเป็นแขกผู้มาตัดผมเนี่ยไม่มีแฟนเนี่ยนะครับแต่ว่าติดต่อได้เลยนะครับ อยู่ในอะไรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
ไอจี
ไอ จี ไอ จี เนาะอยู่ใน ไอ จี ค้นหาเอาเองนะครับคนรูปหล่อแบบนี้หายาก เล่นประจำทรงผมเปิดข้างเหน็บใน เปิดข้างลังไซมีหมด พิมพ์เข้าไปเลย เบอร์โทรเดี๋ยวจะแอบให้ทีหลังถ้าคุยกันรู้เรื่องเนาะ
ครับ
คุยรู้เรื่องหมายความว่าคุยเรื่องธุรกิจขายของนะไม่ใช่คุยอย่างอื่นครับ ของที่ว่านี่มันก็แล้วแต่จะขายเนาะ ครับ รอด้วย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะแต่งให้นะเอาฝากอะไรถึงไหม
ไม่มีครับ
สวัสดีครับชาวเน็ตครับช่างอ้อนก็ให้ดูชัดๆเลยนะครับปึ๊บ นี่ดูปึ๊บ หน้าตาอย่างนี้แล้วหมุนให้ดูเปิดข้างนี่ ตอนยังไม่ตัดกับตอนตัดแล้วมันต่างกันนี่ ตอนนี้ตัดแล้วตัดให้ดูอย่างละเอียดเลย สวัสดีครับสวัสดียิ้มหน่อย
สวัสดีครับ
เออนี่นี่คนนำมาเห็นไหมครับโอ้โหคนนี้นำมา ไหนตรวจสอบดูซิคนที่นำมาเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหหล่อจังเลยอู้ยาวด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับช่างอ้อนครับนี่สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ